ครับ กับสวัสดีพ่อพ่อแม่เอฟซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เช้านี้พบกับช่องทรง ชาแนลครับ หลังจากหลายวันนะครับเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดลงคลิปนะครับ เนื่องจากต้องคอยดูแลนะครับ หลานที่เดินทางมาจากเยอรมันนะครับ พร้อมกับลูกสาวลูกเขยนะครับเนาะ กลับเลยต้องตระเวนคอยรับส่งนะครับ ในการไปในหลายที่นะครับเนาะครับ ทำธุระครับ สระที่นาครับ
ขอน้ำรดผักเด้อ นี่แหละ ปลูกผักตรงนี้แหละ
คือครับ น้ำเริ่มลดนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ความลึกนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ครับ ประมาณ 2 ถึง 3 เมตรนะครับเนาะ ความลึกของน้ำนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มไถดะนะครับ สำหรับหลานครับที่มาไถดะไว้แล้วนะครับเนาะ รอหว่าน ครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มทิ้งช่วงนะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เกษตรกรนะครับ จะได้ไถดะไว้รอนะครับ ที่จะหว่านข้าว ไถดะไว้รอที่จะหว่านข้าวนะครับเนาะ กำลังเริ่มไถดะไว้นะครับเนาะ บรรยากาศลมเย็น หลังจากซื้อปลาตะเพียนมาปล่อยนะครับเนาะ สาหร่ายนะครับ ที่เคยหนาๆนะครับ ตอนนี้ก็เบาลงไปเยอะนะครับ ก็ยังเหลืออยู่หญ้าไทรนะครับ หญ้าไทรที่ยังไม่ได้กำจัดนะครับเนาะ หญ้าไทรต้องตัดแล้วก็ดึงขึ้นนะครับเนาะ มะพร้าวนะครับก็เริ่ม ติดจันทร์ นะครับ ใกล้จะได้ผลนะครับเนาะ บริเวณ ริมสระนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีถนนคอนกรีตผ่าน ด้านหน้านะครับที่แปลงนานะครับเนาะ ครับช่วงนี้ก็ ยังไม่ ได้ไป วัดนะครับ ก็ มีสลับนะครับไปวัดแล้วก็ มาคอยดูแลลูก หลานนะครับที่ เดินทางมาจากเยอรมันมาพักผ่อนประมาณ3 อาทิตย์กว่านะครับเนาะครับ เดี๋ยวลูกสาวลูกเขยนะครับหลานนะครับเดินทางกลับนะครับในช่วง วันที่ 18-19 นะครับหลังจากนั้นก็คงจะได้ติดตาม นะครับหลวงปู่สุข นะครับ ใน ช่วงของทุกวันนะครับที่จะ ได้ทำภัตตาหารไปถวายท่านนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะสลับกันบ้างนะครับเนาะ ครับเนื่องจากต้องนำ รถนะครับเนาะไปคอย รับส่งนะครับลูกสาวลูกเขย ครับที่จะไป แถวในเมือง นะครับนครราชสีมานะครับเนาะ จากลูกสาวก็ไป ซื้อบ้านนะครับอยู่ที่โคราช ครับ อันนี้ก็เป็นสระนะครับอีกหนึ่งสระ ครับที่ อยู่บริเวณ หัวนานะครับ แปลงนานะครับ สระนะครับ อันนี้หญ้าใส่ก็น่าจะ แน่นเลยครับทั้งกกทั้ง มีนางหวาน นะครับหรือบอนนะครับเนาะ ก็จะต้องให้รถแมคโคร นะครับมาดึงมาลอกใหม่ ครับกำจัด วัชพืช ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงฝนตกชุกนะครับเนาะ เข้ามาลำบากครับ นะครับ แปลง มะพร้าวครับ ปลูกตั้งหลายต้นนะครับเนาะ มีรอดฟืนไฟนะครับ อยู่ต้นเดียวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม สำหรับสระนี้นะครับเนาะ กล้วยนะครับ เป็นคุณป้านะครับ มาปลูกเอาไว้นะครับเนาะ ไฟส่องสว่าง ไฟแสงอาทิตย์จาก อบต. นะครับ นำมาติดริมทาง โอ้ ผักบุ้ง ผักบุ้งอย่างงามครับ ผักบุ้งนะครับ กำลังงามเลยครับ นี่บริเวณก้นสระ ครับ แปลงผัก แปลงผัก แปลงผักนะครับ ก็น่าจะปลูกผักกัน ครับ สำหรับคลิปนี้แล้วนี้ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ อย่าลืมครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่องทรง ชาแนล กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับทางช่องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ หัวใจทุกดวงที่มอบให้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไลฟ์หน้า สวัสดีครับ